ถึงริมฝั่งน้ำอโนมาแล้ว อยู่ตรงนี้แหละฉันนะ เราขออธิษฐานว่า ถ้าจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ขอให้เส้นผมจงลอยอยู่ในอากาศ ถ้าหากทำไม่สำเร็จ ก็ขอให้ตกลงไปยังพื้นดินแห่งนี้
เมื่อทรงโยนพระเกศา ปรากฏว่าพระเกศาลอยอยู่บนอากาศไม่ได้ตกลงมา พระอินทร์ได้นำเอาพระอบแก้วมารองรับ แล้วนำไปบรรจุในพระจุลามณีเจดีย์ณดาวดึงส์เทวโลก ส่วนท้าวคติการพรหมได้นำเครื่องอัฐบริขารมาถวาย และพระองค์ทรงมอบพระภูษาผ้าทรงให้ ท้าวคติการพรหมจึงนำไปบรรจุในทุสเจดีย์ในพรหมโลก
เจ้าอย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลยฉันนะ เราทำอย่างนี้ก็เพื่อค้นหาทางพ้นทุกข์ของมวลมนุษย์ทั้งหลาย เจ้าจงกลับไปทูลพระราชบิดาด้วยว่า เราจะไม่กลับไปยังพระราชวังอีก จนกว่าเราจะแสวงหาความรู้แจ้ง และหนทางแห่งการพ้นทุกข์ได้แล้ว
ฝ่ายม้ากันทกะ เกิดความอาลัยสุดจะทนได้หัวใจแตกสลายขาดใจตายอยู่ตรงนั้น ด้วยอานุภาพแห่งความกตัญญูส่งผลให้ม้ากันทกะจุติไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อพระองค์เดินจากชนะมาแล้ว ได้ประทับพักแรมอยู่ที่ป่ามะม่วง ไม่ได้เสวยพระกรยาหารตลอด7 วัน ครั้นถึงวันที่8จึงเสด็จออกจากป่ามะม่วง เข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ชาวเมืองทั้งหลายได้เห็นพระองค์แตกต่างจากนักบวชทั่วไป เพราะมีพระสิริโฉมงดงาม บุคลิกสงบเงียบ น่าเลื่อมใส
โอ้ช่างงามเหลือเกิน
ต่างพากันชื่นชม และพูดคุยต่อๆกันไปว่า งามเปรียบดั่งเทพจากสวรรค์ เสด็จลงมาปรากฏให้มนุษย์ได้ชม
ดูสินั่นน่ะ
เมื่อบิณฑบาตได้อาหารพอประมาณแล้ว จึงเสด็จกลับ ประทับนั่งพิจารณาอาหารในบาตรที่ผู้คนใส่มา ปะปนกันหลายอย่าง จนไม่น่าเสวย
เมื่อก่อน เคยเสวยแต่อาหารที่ปรุงอย่างประณีตและเลิศรส เมื่อออกบวชเป็นบรรพชิตแสวงหาสัจธรรมแล้วจะมัวเลือกอาหารไปทำไมกัน อาหารนี้เป็นเพียงปัจจัยปรุงแต่งเพื่อเลี้ยงชีพเท่านั้น
ฝ่ายพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์ผู้ครองกรุงราชคฤห์ เมื่อได้รับทราบคำกราบทูลจากราชบุรุษ ที่ให้ติดตามสะกดรอยบรรพชิต ที่ชาวเมืองต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่า มีรูปลักษณะงาม ประหนึ่งเทพยดาแล้ว จึงเสด็จมาทอดพระเนตรด้วยพระองค์เอง ก็ได้เห็นอริยบทอันสงบงดงาม จนเกิดความเลื่อมใส พอได้สนทนาก็ยิ่งทรงปลาบปลื้มพระทัยเป็นอย่างมาก แต่ด้วยยังทรงมีข้อกังขาว่า เจ้าชายสิทธัตถะ คงจะทรงพิพาทกับพระประยูรญาติด้วยเรื่องราชสมบัติเป็นเหตุให้เสด็จออกบวชจึงเชื้อเชิญให้เสวยราชสมบัติ แต่พระมหาบุรุษทรงปฏิเสธ ด้วยทรงสละราชสมบัติออกบวชครั้งนี้ เพื่อค้นหาทางแห่งการพ้นทุกข์
ท่านมีความมุ่งมั่นเช่นนี้ เราเชื่อว่าท่านจะต้องได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแน่นอน และเมื่อใดที่บรรลุแล้วขอให้ได้เสด็จมาแสดงธรรมโปรดเราและชาวกรุงราชคฤห์ด้วยเถิด
พระมหาบุรุษได้เสด็จไปยังสำนักอาลารดาบทกาลามโคตเพื่อศึกษาวิชาและข้อปฏิบัติเพียงไม่นานก็สำเร็จสิ้นความรู้ของอาราลดาบทจึงได้อำลาไปศึกษาต่อยังสำนักของอุทกดาบทรามบุตรจนสิ้นความรู้ของอุทกดาบทรามบุตรอีก และเมื่อถามถึงธรรมวิเศษที่ยิ่งไปกว่านั้น อุทกดาบทก็ไม่สามารถบอกได้ และตั้งให้พระมหาบุรุษอยู่ในฐานะอาจารย์เทียบเท่ากับตนเอง เมื่อพระมหาบุรุษทรงเห็นว่าวิชาที่ศึกษานั้น ไม่ใช่หนทางให้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่พระองค์แสวงหาจึงขอลาเพื่อค้นหาธรรมวิเศษต่อไป พระมหาบุรุษเสด็จบรรลุถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ทรงพิจารณาเห็นแนวป่าร่มรื่น มีแม่น้ำไหลผ่าน และอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก เหมาะที่จะใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญเพียรจึงประทับอยู่ณที่นั่นเอง ส่วนโกณฑัญญพราหมณ์ ได้ทราบข่าวพระมหาบุรุษออกบวชแล้ว ก็ดีใจรีบไปหาและชักชวนบุตรของเพื่อนพราหมณ์ทั้งเจ็ด ที่เคยร่วมทำนายพระลักษณะด้วยกัน แต่มีเพียง4 คนเท่านั้นที่พร้อมใจกันออกบวช จากนั้นจึงชวนกันออกสืบเสาะตามพระมหาบุรุษ พราหมณ์ทั้งห้าที่ออกบวชนี้คือโกณฑัญญะ วัปปะภัททิยะ มหานามะและอัสสชิ ได้รับขนานนามว่า ปัญจวัคคีย์ ต่อมาปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้ติดตามพระมหาบุรุษตามสถานที่ต่างๆจนพบพระองค์บำเพ็ญเพียร จึงอยู่คอยปรนนิบัติรับใช้ โดยหวังว่าเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วจะได้แสดงธรรมโปรด พระมหาบุรุษ ต้องการแสวงหาหนทางตรัสรู้ จึงทรงทรมานตนเองตามคตินิยมของพวกนักบวชเป็นสามวาระ วาระที่หนึ่ง ทรงใช้ฟันกดฟัน ใช้ลิ้นกดเพดานปากไว้แน่น จนเหงื่อไหลโสม ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส เหมือนมีผู้มาบีบคอไว้แน่น ครั้นเห็นว่าไม่ใช่หนทางตรัสรู้ จึงเปลี่ยนวิธีอื่นต่อไป วาระที่สอง ทรงกลั้นลมหายใจเข้าออกให้เดินไม่สะดวก จนเกิดเสียงอู้ในช่องหูทั้งสอง ปวดพระเศียรเสียดท้อง และร้อนในพระวรกายอย่างยิ่ง แม้จะทุกข์ทรมานอย่างหนัก แต่พระองค์ก็ไม่ได้ย่อท้อ ครั้นเห็นว่านี่ก็ไม่ใช่หนทางตรัสรู้ จึงเปลี่ยนวิธีอื่นต่อไป วาระที่สาม ทรงอดอาหารจนซูบผอมเหี่ยวแห้ง ผิวพรรณเศร้าหมอง กระดูกและเส้นเอ็นปรากฏที่พระวรกายมีพระกำลังถดถอยอิดโรยทนทุกข์ทรมานอย่างแรงกล้า พอลูบพระวรกาย ก็มีเส้นพระโลมาติดมาด้วย
เรากระทำทุกขกิริยาทรมานร่างกาย จนแม้ผู้อื่น ก็ไม่สามารถทำได้ยิ่งกว่านี้แล้ว เหตุใดจึงไม่บรรลุพระโพธิญาณ หรือว่า หนทางนี้จะไม่ใช่ทางตรัสรู้
พระมหาบุรุษ กำลังครุ่นคิดวิตกถึงหนทางตรัสรู้ เราจะช่วยยังไงดีนะ ต้องใช้วิธีนี้
เสียงพิณนั้นสายหนึ่งขึงตึงไป พอดีดหน่อยก็ขาด สายหนึ่งหย่อนเกินไป พอดีดเสียงก็ไม่กังวาน สายหนึ่งไม่ตึงไม่หย่อนพอปานกลาง พอดีดก็บังเกิดเสียงไพเราะก้องกังวาน โอ้ การปฏิบัติตามทางสายกลางนั่นเอง คือหนทางแห่งการตรัสรู้ บรรลุพระโพธิญาณ แต่ว่า สภาพร่างกายของเราในตอนนี้ ไม่สามารถบำเพ็ญเพียรทางจิตตามทางสายกลางได้แน่
เจ้าชายสิทธัตถะ ที่พวกเรายกย่องให้เป็นมหาบุรุษ บำเพ็ญเพียรทรมานร่างกายมานานตั้ง6 ปี ยังไม่สามารถตรัสรู้ได้ มาถึงตอนนี้ ได้ละความเพียรซะละ หันไปเสวยพระกยาหารอีก จะตรัสรู้ได้ยังไง
นั่นนะสิ ท่านโกณฑัญญะท่านอาวุโสที่สุดในหมู่พวกเรา เห็นสมควรว่าจะทำยังไงดีล่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ จะมา